สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มิ้นมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตนะคะ เป็นเจ้าตัว Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High คันนี้เลย โฉมปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ หั่นราคาจากป้ายแดงมาเกือบ ห้าแสน หกแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจคันนี้นะคะ เข้าไปดูในคลิปเต็มกับมินได้เลยค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เจ้าตัว Corolla Altis นะคะ โฉมตัว Hybrid นะคะ สีแดงสวยๆ คันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่อัปเดตที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆนะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ลูกค้านะคะ เข้ามาดูได้เลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาหนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมขอทดลองขับได้เลยนะ คันนี้บอกเลยว่าได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ บอกเลยว่า ตัวนี้นะ ลูกค้าได้ออปชันนะคะ เดิมๆ แล้วก็ออปชันจัดเต็มเลยสำหรับเจ้าตัว Altis คันนี้นะคะ ไฟด้านในนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบไฟ แอล อี ดี มาให้ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมนะ ลูกค้าตัดกับตัวสีดำ ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ โลโก้ของตัวโตโยต้านะคะ จะเป็นโลโก้สีออกฟ้าๆนั่นแสดงให้เห็นว่าตัวนี้นะคะ เป็น <coughs> เจ้าตัวไฮบริดนั่นเองนะ เพราะว่า โตโยต้านะคะ ออกแบบมาเพื่อให้ดูแตกต่างนะคะ กับตัวเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง ตัวนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ตัวโฉมปี สองพันยี่สิบ เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่า Altis นะคะ อ่า สีแดงแบบนี้นี่คือหาค่อนข้างยากนะคะ ลูกค้า แล้วก็ถ้าออกห้างป้ายแดงนะคะ คันนี้ต้องเพิ่มเงินอีกนะ เกือบหมื่นเลย แต่ว่ามาวันนี้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องเพิ่มเงินแม้แต่บาทเดียวนะ ขายนะคะที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ <coughs> ล้อแม็กขอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกพับไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าที่สำคัญนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ กุญแจได้เป็นแบบคีเลสนะคะ ลูกค้า นี่ ภายในของตัวนี้นะคะ ภายในนะ จะคุมโทนเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอกลางแบบสัมผัสกล้องถอยหลังมีมาให้แบบครบๆเลยนะ คอนโซลด้านในนะคะ ได้เป็นสีดำนะ ลูกค้าคอนโซลด้านในได้เป็นสีดำ รถนะคะ สภาพแบบว่าเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้านี่สภาพเดิมนะโครงสร้างของตัวรถนะคะ ด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนสีขูดหรือว่าการเบียดมาเลยนะคะ ออกรถที่เพชรยนต์นะ เรารับประกันตัวรถให้อยู่แล้วนะคะ สามสิบ วัน พร้อมกับตรวจโครงสร้างของตัวรถให้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ด้านหลังนะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน นี่เอ่อเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ภายห้องเก็บของนะคะ สัมภาระนะคะ ลูกค้า <coughs> ค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ มองหาอยู่นะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะ จอดไม่นานแน่นอนนะคะ คันนี้จริงๆถ้าขัดสีเคลือบเงาหรือว่าทำสปาเบาะอีกอีกเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกคันนี้คืออ่าสวยมากเลยนะ ลูกค้าเดี๋ยวมิ้นสตาร์ทให้ดูนะคะ ตัวนี้นะกุญแจจะได้เป็นแบบ keyless แบบนี้นะคะ ลูกค้านี่กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะนี่ภายในสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะลูกค้าเดี๋ยวมิ้นสตาร์ทให้ดูนะคะกุญแจเป็นแบบ keyless แบบนี้เลย <coughs> นี่มาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ลูกค้าเพราะฉะนั้นอ่าระบบการทำงานของไฮบริดนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็จะนุ่มนะคะลูกค้านี่พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้านี่มีมาให้ครบๆเลยนะคะ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย โลนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย โลนะคะ หน้าจอกลางเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้เลยนะคะ ดูเส้นทางการขับขี่ดู map นะคะ ได้ที่หน้าจอเลยนะคะ ลูกค้านี่คันนี้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ ที่สำคัญนะคะเขาอ่าบอกว่า <coughs> กระจกกระจกนะคะอ่าปรับไฟฟ้าตัดแสงออโต้มาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ อัปเดตนะคะ รถที่เพิ่งเข้ามา สวยงามมากนะคะ สภาพถือว่าเหมือน สภาพแบบป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ เกียร์ได้เป็นแบบว่าอ่าหก speed เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้า auto brake hold มีมาให้นะคะ auto brake hold มีมาให้ที่วางแก้วน้ำนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ ชัดๆ ใหญ่ๆ กว้างๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ แล้วก็สัญญาณเตือนด้านหลังนะคะ สนใจนะคะ คันนี้บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะทักสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่า inbox ทักแชทนะคะ หรือทิ้งเบอร์ไว้ให้มินได้เลยเดี๋ยวมินติดต่อกลับนะคะ คันนี้เครดิตดีนะคะ ลูกค้าจัดฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ หรือว่าใครอยู่แถว กรุงเทพมีนบุรีนะคะ จะเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ ยินดีเลยนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยนะคะ ลูกค้านี่ไม่เว้นวันหยุดนะคะ ลูกค้านี่บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ นัดหมายนะคะ เข้ามาดูรถก่อนนะคะ เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ ลูกค้านี่ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นอัปเดตรถนะคะ ที่เข้ามาใหม่ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนใครนะคะ คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มิ้นจะพาไปดูรถรุ่นไหน เกรดไหนนะคะ ที่เข้ามานะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามนะคะ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปที่มิ้นนำมาเสนอนะ รีวิวผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามไปด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ